ตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัดวัดถ้ำเพียงดิน เรากำลังจะไปทำบุญกันนะครับ
ไปค่ะ ไปกันนะ
ไปเลยครับ
ได้ยินเสียงน้ำไหม ได้ยินเสียงน้ำไหมครับทุกคน
วันนี้ power bank พาเหมียว แอล จี มา
เดิน
ระวัง
ทัวร์นะครับ
ตามมา
น้ำทางด้านครัวสุดนะครับให้ห่างไว้ประมาณ
ระวังนะคะ น้อย
ครับผม ทำใจให้สบายนะครับ ครับ
นี่นะครับ นี่คือทางเข้านะครับ
ครับทุกท่านครับ ต่อไปก็คือประตูเมืองพญานาคบาดาลแล้วนะครับทะลุสี่เมตรนี้ไปนะครับผมก็คือเมืองพญานาคนะครับผม ย่อตัวลงอย่างนี้นะครับ
ทางก็จะประมาณ ถ้าคนตัวโตๆหน่อยก็จะไปลำบากหน่อยนะครับ
แค่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
<laughs> ไปครับเหมียว แอล จี สู้เขาลูก
เข้าครับผม
ครับ มาจะมา
ไม่ต้องถ่ายผมแล้วนะแบงค์
โอเค ผ่านประตู มาสู่เมืองพญานาคแล้วค่ะทุกคน
ไปครับ นำหน้าเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ประมาณ กะไม่ได้เหมือนกันว่าเป็น ว่ามันถึงกลางถ้ำหรืออะไรนะครับ เหมียว แอล จี เดินจ้ำไปนู่นนะฮะตะกี้นั่นเกือบรอด เกือบเกือบรอดตรงนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันกว้าง
พญานาคครับทุกท่าน
สาธุนะครับ
ทุกท่านครับผมสองมือแตะอย่างนี้นะครับแล้วตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งที่ทุกท่านขอในวันนี้ครับขอให้สมทุกประการ
นี่เป็นส่วนของท้องพระโรงทุกคนน่าจะเห็นส่วนตรงนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ไงครับ
พี่ๆเขาบอกว่าเหมือนการปรับแต่งไว้
โอ้โหนี่ขนาดคลิปนี้ก็สวยเลยเหมียวดูดิ
นะคะแต่ แต่ที่จริงแล้วคือตรงนี้คือเป็นของเดิมๆเป็นหินเดิมๆที่ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมีแค่ดวงไฟอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ที่ส่องให้พวกเราเข้ามาสักการะบูชาได้
ดู
เหมือนห้องแห่งความลับในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ
เนาะ สุดเลยแล้วน้ำก็ใสมากนะครับ น้ำนี่คือแบบ
น้ำเย็นมาก
อุ้ยน้ำเป็นสีม่วงเลย
เย็นแล้วก็ใสมากๆครับ
น้ำเย็นมาก
อันนี้ครับก็คือจุดที่สามครับของเมืองพญานาคโบราณอันนี้เขาเรียกว่าหีบศพของย่าเกศนาคราชนะครับ
อ่าหีบศพของย่าเกต
อืม
นะครับ
ศพของย่าเกตนะฮะ
ถัดไปครับผมก็คือหีบเงินครับถัดไปก็คือหีบทองนะครับ
สาธุ
สองมือแตะแล้วตั้งจิตอธิษฐานครับเปิดเอาเงินเอาทองกลับบ้านของทุกท่านเดินหน้าทางซ้ายมือนะครับ
ตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดที่สามเป็นหลุมศพของย่าเกตนะคะเดี๋ยวเราจะนำเงินเนี่ยวางไว้แล้วก็อธิษฐานเพื่อขอพรนะคะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ
สวยมากๆเลยครับ แต่อากาศก็จะน้อยหน่อยนะครับไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคหัวใจความดันหรืออะไรเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอะไรประมาณนี้ครับ นะครับ
สาธุค่ะ
อันนี้คือผมหมุนกล้องให้ให้รอบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ คือ Amazing มากๆเลยครั้งแรกเลยเลยที่ที่ที่ได้มาเนี่ย
พระราชาน้องเดินไม่สะดวกนะครับ
เราอยู่ตรงห้องโถงตรงที่เชื่อกันว่าเป็น เป็นโลงศพใช่ปะ
ใช่เป็นเป็นหีบศพของย่าเกตนะคะราช
ครับ หลังจากจุดนั้นมาเราก็เดินมาต่อนะครับ เนี่ยนะครับน้ำน้ำใสเย็นมากอ่ะ
มองเห็นค่อยๆเดิน
อ่ะ
อยู่ริมแม่น้ำโขงต้องใช้เวลาเก้าวันเก้าคืนอันนี้มีประวัติจากพระธุดงค์ที่เคยเดินทางเข้าไปมันจะไปทะลุกับแม่น้ำโขงได้นะคะ
อื้อหือขนลุกเลยอ่ะ
สำรวจเส้นทางแล้วประมาณสองร้อยเมตรด้วยกันแล้วก็เปิดให้เราได้เข้าชมในในระยะทางสองร้อยเมตร
อุ้ย
ข้างข้าวข้างข้าว
ค้างคาวด้วยอ่ะ โอเคฮะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีผู้ที่ศรัทธานะคะเข้ามาในถ้ำนี้เพื่อมาสักการะบูชาพ่อปู่อินแล้วก็แม่เกศนะคะ ก็จะเห็นเป็นพวกเพชรของพญานาคตามหินตามน้ำตามอะไรต่างๆที่อยู่ภายในถ้ำนี้ค่ะ เขาเชื่อกันว่าคือพ่อท่านเป็นคน ให้ ก็สามารถหยิบ เอาไปได้
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็คือถ้า
ก็แล้วแต่ใครจะเห็นปะ
ถ้าใครมีบุญ พ่อท่านอยากจะให้เราก็จะเห็น แต่ถ้าไม่เราก็จะไม่เห็นถึงแม้ว่ามันจะวางอยู่ตรงนี้ก็ตามนะคะ
อืม แต่เราทั้งสามคนยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
พ่อ พ่อให้ไปบูชา
เราเดินทางมาประมาณได้แปดร้อยเมตรได้แล้วมั้งเนาะ
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
เขาเปิดให้เข้าชมแค่สองร้อยเมตร
เอ้าเหรอ
หนูก็เล่าให้ฟังอยู่เมื่อกี้ไง
พี่แบงค์ พี่แบงค์พี่แบงค์ไม่
เหมือน
ข้อมูลเลยอะ
เหมือนไกลมากเลยอะ
เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุด
อันนี้ตำแหน่งที่สี่ครับผมเป็นตำหนักที่ดานาคราชครับทั้งหมดจะมีสี่ห้องนะครับฟ้าที่ครับผม
แล้วแล้วห้องนี้นะคะ เป็นตำหนักของธิดานาคราชนะคะ จะมีสี่ห้องด้วยกัน เนี่ยค่ะ สามารถขอพรได้
หนึ่ง
ครับผม
สาม
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่อยากได้ นี่นะคะ ถ้าถ้าถ้ามองจากจุดนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้ำมันจะเป็นช่องสี่ช่องด้วยกันธิดานาคราชทั้งสี่ตน เห็นไหมคะถ้าถ้าถ้ามองในมุมของความเชื่อก็คือธิดานาคราชก็จะเป็น พญานาคตัวเล็กๆสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ เนี่ยค่ะตามช่องเลย เย้เราผ่านมาแล้วค่ะพญาช้างสามเสียน
เอาเรื่องอยู่นะครับ
เอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยค่ะเปียกพอสมควรเลยค่ะ
โอเค
โอเคฮะ
อืม
แล้วเราจะไปกันต่อจุดที่เท่าไหร่นะ
ปีที่หก
โอเคครับผม
ที่หก ตรงนี้เป็นจุดที่หกนะคะ เป็นหนังสือพระคัมภีร์ของพ่อพ่อปู่อินนะคะ นาคราชที่อยู่ใต้บาดาลแห่งนี้นะคะ อันนี้สามารถขอพรหรืออะไรได้ไหมคะ
ครับผมขอพรได้ครับเอาความยาวกลับบ้านผม
จุดนี้ก็สามารถขอพรได้เช่นกันนะคะ
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ เหมือน
มันมีเหมือนมีคนเอามาตัดไว้เลยอะ
ใช่
เห็นไหมเห็นมันจะมีขอบตรงนี้ไหม
อืม
ขอบตรงนี้นะแล้วก็มีขอบนี้นะเหมือนมีคนเอามาตัด
นะ
มีอะไรบางอย่างตัด
แต่ใครอะไรจะทำได้ใช่ปะล่ะ ไม่มีใครเอาเครื่องมือเข้ามาได้เลยเนี่ย
ปู่อินไง
ขนาดทางเข้ายังแบบเป็นรูเล็ก นี่คือสิ่งมหัศจรรย์
จุดที่เจ็ดเนี่ยนะคะเป็นห้องโถงทางออกก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงกลาง สังเกตสังเกตได้ก็คือนอกๆมันก็จะเป็นโขดหินที่ไล่ระดับลงมานะคะ ตรงจุดที่เป็นสารีริกธาตุก็จะสูงขึ้นไป นี่นะคะอีกไม่กี่เมตรนี่ก็จะถึงทางออกก็จะเป็นบันไดที่พี่เขา จัดเตรียมมาให้ สำหรับคนที่เข้ามาบูชา
เย่
เดี๋ยวขึ้นไปพี่ถ่ายรูปแป๊บนึง
ตอนนี้เราขึ้นมาสู่เมืองมนุษย์แล้วค่ะทุกคน